สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยู่ต่างประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฟั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะพอดีมีน้องนะคนหนึ่งเราไปเฮดเปียกอยู่ทางฟั่งไทยเนาะแล้วก็เราก็ได้มีต่อเป็นของตัวเองเราก็เล่นต่อของเราแต่บางคร,รั้งเราอาจจะเขียนภาษาลาวแน่แล้วบางครั้งเราอาจจะเขียนเป็นภาษาไทยแน่เพราะว่าก็หู้แล้วว่าส่วนหลายคนที่ซนะัพพอร์ตคนลาวนั่นก็คือคนไทยจะมีเอฟซีคนไทยจะมีเอฟซีคนลาวแต่ส่วนหหายหัน คนลาวเฮ็ดคลิปลเลยเฮ็ยอย่างอองมากระยาส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะสำนันะการสื่อสารนะคนลาวลายคนก็อานจ,จะสื่อสารออกมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยนะแต่ว่ามีมนุษย์ถ้ำเนาะเราได้ไปคอมเมนต์นะแล้วว่าบักขขยซาดว่าจนลืมภาษาประเทศตัวเองภาษาลาว่ะนะนะอ่ะคนมากระซิ่งที่เราตอบกลับมาฮะนะซิ่งที่เราตอบเขามาลายเนาะทึกใจลายค่อยมีคลิปวิดีโอไหมพวกแก้วเบิง้ง ไปเบิ้งคลิปวิโดโอการ์ใครซาตจนลืมเคียนภาษาลาวเอา้าคือบอาในนี้แล้วพอเอา้าคนที่ใข่ซาดคือคนที่โกงกินบ้านโกงกินเมืองเ้อคนไครซาดนะอันนั้นเขาเอาว่าคนไครซาดแท้คนที่เคียนภาษาไทยได้เคียนภาษาลาวได้นี่เขาเอ้นว่าคนเก่งคนมีความหูหลรยเขาว่าคนมีการศึกษาสูงเขาวะเออ คนที่บ่มีการศึกษาสูงการศึกษาต่ำม,มันคือเจ้าเนี่ฮะวา่าคนนั้นว่าคนน,นี้อันนี้เขาเอิ้นว่าคนการศึกษาต่ำคนบ่มีความหูเออคนบ่มีการศึกษานี่แหละเป็นคำตอบของน้องเพื่อนเนาะเป็นคำตอบที่สุดยอดเฟอร์เฟคไหลเลยตบมือสมเสยเนาะที่บอกขวงมนุษย์ท่ามทั้งหลายที่บ่หูกะละเทศะนะคือบางครั้งนะจะเอาเต้ภาษาเดียวฮนะ มันก็บม่ได้ในเจ้าสลาดขึ้นเลยให้ได้เจ้าบทาโลกอื่นเขานะเพราะว่าทุกเมื่อการสื่อสารนะได้หลายภาษามันแห้งดีเขียนภาษาประเทศเพื่อนบ้านได้อ่านภาษาประเทศเพื่อนบ้านได้อ่านภาษาฝรั่งเศสอ่านภาษาประเทศยุโรปได้อ่านภาษาไลสแลนแปลภาษาคือว่าเป็นคนเก่งทุกเมื่อนี่นะนะถ้าจะยังอยู่ในถ้ำเอาแต่ภาษาลาวย่างเดียวเอาแต่ภาษาเกียวฮันมันไม่ได้สลาดเนาเพราะทุกมือนี่เขาบ่ใส่ภาษาเกียวนะภาษาไทยเป็นภาษาหลัก ที่อยู่ในเอเชียที่หลายๆคนนิยมสมท่ที่หลายคนเฮียนหู้แล้วก็เฮียนที่จะเว้าซื่อสารออกมานะมีแต่คนเงอกตอนนั้นแหละที่เอาภาษาเดียวนะทุกเมื่อนี่นะเล็กน้อยยุคทุกเมื่อเนี่นะเสี้ยบอ,อกหฮ่งเขาได้หลายภาษาเห่งดีกับโตของเขาเองแห่งดีกับอ,อนาคตของพวกเขาเองนะอันพวกข่ายซาดนะนาบเแม่นคนที่เว้าภาษาเป็นนะพวกข่ายซาดคือพุดนะ พวกแค่เขาสัมปทานที่ดินเก้าสิบเก้าปีห้าสิบปีพุ่นนะคนที่เซ็นขายที่ดินตัวเองให้กับนายทุนขายค่าหรือบ่ท่าแต่เอาเก็บเงินนี่อ่าภาษีที่ดินอยู่นั่นอันนั้นอ่ะอันนั้น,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 นพวกขายซาดให้พวกเขามาคุดคน้นทองโขนออกไปเท่าไหร่กันยังบอกว่าเอาเอาไปทดลองอันนี้พวกขายซาดของแท้นะไอที่เว่าภาษานี่ซื่อสารออกมาเป็นภาษาเขาเอื้นบางคนสลาดเด้อมนุธรรมเด้อนะ เขาไปไเอิ้นว่าคนเงือกนะอันนี้นี่มีหัวไปปุกผมนะถ้าสลัดแค่นะหัดเว้าเป็นภาษาอื่นโซขอรลดนะคนย่องได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหันยู่ยูไปคอมเมนต์ว่าอ่าคนที่เว้าภาษาอื่นเป็นนะแต่ว่าว่าเขาขายซาดเอา้าแล้วพวกแก้วเว้าภาษาเวียดนามจิบขายซาดนะเว้าภาษาเกี่วพวกแก้วจีบขายซาดบ้อซะ นี่คนสลาดไปยุใส่ก็ต้องเียนหู้ภาษาประเทศนั่นนะเพื่อเอาตัวรอดเพื่อเห็นหู้วัฒนธรรมเขาเพื่อ,อให้สื่อสารกับคนประเทศนั้นให้เข้าใจนะสําคัญเป็นสิ่งที่สําคัญหลายที่สุดนะไอ้คนที่เซนอันคายรับสมบัติแผ่นเดินให้กับตั้งชาได้ทุนจินซีเท่าให้กับเบดนามผัดวนโยงโยสมซืยเพื่อนะพักรัดนําพาสร้างสาพเพนไปเลยนะ นี่ตะคนเงือกตอนนั้นแหละคิดได้นะ่นะอ่ะเขาขายทั้งเพื่อนแผ่นดินค่ะเห็นดีน้ำเขาสมเซยย่องโยนะ่ะเออนะ่ะแต่น้อยบุมมีแผ่นดินยู่จังที่สมเซยย่องโยบดีอีพวกน,นี้นะ่ะเป็นจิกับว่าซาดว่าคนอื่นขายซาดนะอีกคนที่เขาเว้าได้หลายภาษาบ่แม่นคนขายซาดอีกคนขายซาดอีกคนที่เซนให้เขาสัมปทานอยู่นั่นแหละนะ ถ้ายังูฮแม่นไผ่ไปทำคําไตผุนนะเสื้อกูเนี่ยทำคาไต่ทำคลองนู่นหรือว่าทำนี่นะผู้ใดที่เอาเขาเข้ามาเอาจีนเท่าเข้ามาแล้วเขาสัมปทานเก้าสิบเก้าปีละยกที่ดินหลายๆที่เขาสัมปทานไปทำพวกนั้นลดนะไปทำนายบ้านที่เขาให้สัมปทานอ่าให้ในายทืนจีนสัมปทานผุนนะถ้าอยากหู่มาไผ่ขายซาดอันนั้นขายซาดของแท่นนะ เด็กน้อยจุงมือนี่นะ่ะเขาแยากสื่อสารเป็นภาษาอย่างก็ได้บไม่เว้าได้หลายภาษาอ่านได้หลายภาษานอกแกกภาษาพ่อ,พอภาษาแม่ขึ้นไปแล้วนี่นะเขาเอินบาคนเก่งเขาเอิ้นมาคนสลาดมเมนต์มาเขาเอินมาคนขายซาดอีพวกเว้าได้นี่ยามาคนเงิกน,นะสมองมันมีข้อคิดจำกัดไอพวกนี่นะจังหวะออกเป็นเห็นคนเอิญว้าได้ภาษาแนะี่ขายซาด เพราะว่าคนอื่นขายซ่าเพราะเครื่องของพัาว่าไส้ของประเทศไทยอยู่นะเบื้องกับพัดเบื้องหนังไทยอยู่เอา้ามันจีเม่นติย้อนแยงได้พวกแกวนแน้วย้อนแยงเด้อนะมนุษย์ทำทั้งหลายนะมนุษย์เงือกทั้งหลายบ่มักเขาเต็เสาอาทิตย์นี่รับรถเข้าไปฟั่งไทยซื้อเครื่องซื้อของฝั่งไทย <laughs> นะ บมักเขานะ่ะช้อปปิ้งประเทศเขานะ่ะใส่เงินบาทเขาเออเฮ้นะ่ะจะจวดจวดนะ่ย <c oughs> ค่อยละมักทึกใจน้องเขาตอบไปนะเอาตอบมันนั่งหงายรถนะ่ะพวกนี้นะ่ะถ้ามันเงือกแหงนะ่ะเพราะว่าอย่างคนเงือกไนดะ้ที่คิดได้ที่คนอื่นเว้าได้หลายภาษานอกแากภาษาพ่อภาษาแม่ตัวเองแล้วเว้าให้คนอื่น,นมาก็ขายซาดลืมซาดอีพวกคิวซัดใหญ่นี่อีพวกบ้าสมเจยบ้านย่อง อีพวกนี้จะมีจะพวกเดียวนี่แหละนะจืบเอื้นย่างนึ่งกับพวกลาวแดงนะพวกนี้จะเป็นแบบนน้แหละนะโบคิดซะว่าถ้าเกิดว่าคนเอื้นเก่งว่าได้หลายภาษาเฮียนหูเลขวัฒนายวัฒนธรรมนะมันก็ดีกระตัตของพวกเขาเองนะกับคิดว่าได้นะคิดได้แต่พวกเขาขายซาดลืมซาดไปไหนว่าพวกคือซาดง่ายเอ้ยนะเงินเดือนเท่ากับน้องเขา เ็ดเวียอยู ode, นะ่ไทยบ่เด้น่ะอันเบาจะเขา่านะคนน่ะทุกเมื่อนี้ถ้าคิดว่าจะเอาตัวเองให้ทันยุคสมัยพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองพัฒนาสิ่งอ่าต่างๆที่อยู่รอบข้างตัวเองออกแกบประเทศตัวเองนั่นคือการเฮียนหู้เฮียนหู้สิ่งหม่ๆม่เฮียนฮู้ภาษาไมา่ๆม่เฮียนหู้วัฒนธรรมไม่ๆม่นะ่ะเฮียนให้เขาอันสลัดขึ้นนะ เฮ้ได้เขามีความฮูกขึ้นเห้ให้พวกเขาเอาตัวรอดอยู่ในประเทศอื่นทันได้ดีนะอันอีพวกเงอะเงอบอได้ภาษาเดียวออกไปใส่กับตัวรอดเพราะโลกภายนอกมันได้บ่านใจดีกับทุกคนนะฮงบอกนะมึงได้ภาษาเดียวมึงก็เงอกเงินนั่นแหละนะเขาว่าอย่างมึงกับบฮุ่เรื่องเขาดักพ่อคุณแม่สู่กับบฮุ่เรืองนั่นแหละนะ เฮียนหู้หลายๆภาษาเด้อนะ่ะเวลาเขาด่ากลับมามันจะหู้นะ่ะจอไวนะ้อย่าเอาแต่ว่าเอิ้นคนเอิน้นขายซาดขายซาดจะหู้ไาขายซาดคุนไปถามพวกเซนนังซกนงักนงสือให้พวกจินเทาเข้ามากวดกวนซื้อหรือว่าสัมปทานเพื่อนแนดินลาวพุนเด้อนะ่ะไปถามพวกนั้นรถไทยยากษู้หนะ